สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถ Toyota Camry สองจุดศูนย์ นะคะ คันนี้เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ จี รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ ราคาแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งาน Camry คันนี้นะคะ สวยคุ้มแน่นอนกับรถปี สองพันสิบเจ็ด ที่สำคัญนะคะ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น สนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดที่เก๋ได้เลยนะคะ ส่วนรายละเอียดของตัวรถนะ เดี๋ยวเก๋พาทุกท่านไปชมกันเลยนะคะ เราจะเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถเลยนะ ด้านหน้าของตัวรถมาดูที่โคมไฟเลยนะคะ โคมไฟได้เป็นโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนกระจังหน้าสวยๆเป็นโครเมียมแบบนี้เลย โลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบๆเลยนะคะ คันนี้ได้ไฟตัดหมอกด้านล่างมาด้วยนะ ส่วนกันชนด้านล่างนะคะ เป็นแบบ black grille แบบนี้เลยสวยๆเลยนะคะ รถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ ตัวฝากระโปรงด้านหน้านี่เลย สวยมากๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยบุบุ๋มใดๆสันเหลี่ยมยังคมๆเลยนะคะ รถคันนี้สวยมากๆ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ใช้งานน้อยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ล้อคันนี้ได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะ ได้เป็นขอบ สิบหก มานะคะ ส่วนตัวยางและยางได้เป็นปี ยี่สิบสอง เลยนะคะ นี่เลยสวยๆเดิมๆเลยนะคะ รถคันนี้นะใช้งานมาน้อยมากๆจริงค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้าง กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยตัวกระจกรถนะคะ กระจกรถเป็นกระจกเดิมจากโรงงานโตโยต้าแน่นอน ทุกบานจะมีสติกเกอร์นะคะบ่งบอกเลยว่าเป็นกระจกแท้จากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะ กระจกเดิมๆไม่มีร่องรอยแตกร้าวหรือเปลี่ยนมาเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันต่อด้านในกันเลยนะคะ ด้านในของตัวรถนะมาดูที่แผงประตูข้างกันต่อเลยนะคะ แผงประตูข้างเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะคะ เป็นสีเบจแล้วก็สลับกับสีดำสวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยคันนี้ แล้วก็มือจับเป็นสีโครเมียมตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็มีลายไม้แบบนี้ออกแบบมาแบบหรูมากเลยนะคะ ด้านในนี่เลยด้านในสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นเบาะสีเบจสวยๆสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ เบาะหนังใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวปรับเบาะเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างสวยเดิมๆเลย แล้วก็โครงสร้างนี่นะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอน รถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ Camry คันนี้สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ซอกเสาบีตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนค่ะ เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอน ไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของห้องฝั่งผู้โดยสารนะคะ ห้องฝั่งผู้โดยสารมาดูที่แผงข้างประตูกันต่อเลยแผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำสลับกับสีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย แล้วก็มีม่านด้วยนะคะ ม่านบังแดดแบบนี้เลยนะ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้าออโต้แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยสวยๆด้านล่างมีที่วางแก้วให้นะคะ ส่วนด้านในฝั่งผู้โดยสารนะคะ นี่เลยกว้างๆได้เป็นเบาะหนังสามหมอนมานะคะ รถคันนี้ถือว่า perfect มากเลยนะคะ เป็น Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้เป็นรถปี สอง พันสิบเจ็ด นะคะ ราคาคุ้มๆ แล้วก็คุณภาพตัวรถบอกได้เลยว่ารถสวยคุณภาพเกรด A มากเลยนะคะ แล้วรถคันนี้นะได้เซ็นเซอร์หลังมา สี่ จุดเลยนะคะ รถคันนี้สวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้ สองพันสิบเจ็ด นะคะ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลย มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนี่เลยนะคะ คานตรงๆ แล้วก็เม็ดอาร์ตทุกตัวยังอยู่ครบๆเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอน คันนี้นะคะมีช่องนี้เลย มาจากข้างในนะคะ สามารถหยิบของได้เลยนะคะ รถคันนี้สะดวกสบายมากเลยนะคะ มาชมกันถัดมานะคะ ในด้านล่างตรงนี้ได้ชุดยางอะไหล่มาเรียบร้อยเลยนะคะ นี่เลยสวยๆเดิมๆทุกอย่างเลยนะคะ รถคันนี้ไม่มีประวัติการชน ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะนี่เลย โครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยนะคะ สวยมากๆเลย ท่านใดสนใจรถคันนี้สามารถสอบถามเก๋มาได้เลยนะคะ ไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องฝั่งผู้โดยสารฝั่งนี้กันบ้างนะคะ แผงข้างประตูนี่เลย สวยๆเลยนะคะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำแล้วก็สลับกับสีเบจเช่นกันนะคะ มือจับเป็นสีโครเมียมตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลย แล้วก็นี่เลยนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างๆแบบนี้เลยแคมรี่คันนี้นะคะ สวยคุ้มมากๆเลยทุกอย่างยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างๆแล้วก็ด้านหน้าเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ สนใจคันนี้นะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เก๋ได้เลยนะคะ รถแคมรี่สวยๆ พร้อมใช้งานอย่างนี้นะคะ รอคุณอยู่เลยนะคะ มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนฝั่งของคนขับนะคะ ฝั่งของคนขับมาดูที่แผงข้างประตูเลยนะคะ แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำแล้วก็สลับกับสีเบจเช่นกัน มือจับนี่เลยนะคะ เป็นโครเมียม แล้วก็ตัวปรับกระจกต่างๆ เป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลย แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีที่วางแก้วชุดขวดน้ำให้ แล้วก็มีชุดลำโพงให้เลย ซอกหน้าตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ ซอกเสาบีนี่นะคะน็อตทุกตัวเป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะนี่เลยได้เป็นเบาะหนังสีเบจสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ รถใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ เบาะสวยๆแบบนี้เลย ส่วนพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะนี่เลย สวยๆใหม่ๆเลยนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ดูแลมาอย่างดีเลยนะคะ ตัวหุ้มพวงมาลัยเป็นหนังด้วยนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ได้ push start มาด้วยนะ แล้วก็มีตัวปรับกระจกแบบไฟฟ้า แล้วก็ซอกเสา คอนโซลหน้านะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ทุกอย่างสวยเดิมมากๆเลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าเป็นรถพร้อมใช้งานมากๆ ส่วนตัววิทยุนะคะ ได้เป็นเครื่องเล่นแบบ ซี ดี สามารถต่อ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้งานได้ปกติเลย แอร์เป็นแบบออโต้นะคะ ส่วนส่วนตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้อัตโนมัติแบบนี้เลย คอนโซลด้านกลางก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะคะ ใช้งานได้ปกติเช่นกันด้านหน้านี่เลยนะคะ สวยๆเลยท่านใดที่กำลังมองหาแคมรี่นะคะ มองหารถยนต์ไว้ใช้งาน เก๋แนะนำคันนี้คุณจะได้รถสวยๆคุณภาพเกรด A ไปใช้งานกันแน่นอนค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้เป็นห้องเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ นะคะ เป็นเป็น วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ คันนี้นี่เลยห้องเครื่องยนต์สวยๆเลยนะคะ แห้งๆแบบนี้เลยสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยสวยมากเลยนะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้ดูแลมาอย่างดีไม่มีร่องรอยของหยดน้ำมันใดๆเลยนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบๆเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนเลยนะคะ นี่เลย โครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานเก๋แนะนำคันนี้เลยได้นี่เลยนะคะฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานแน่นอน คันนี้ถือว่าสวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ สนใจคันนี้นะคะทักหาเก๋ได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม เก๋ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะสำหรับรถคันนี้นะคะเป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ราคาแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น สำหรับรถคันนี้นะคะเป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ เก้าพัน เท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ รถคันนี้ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งาน เก๋แนะนำคันนี้เลย Toyota Camry คันนี้คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ ทั้งความสวยความใหม่นะคะ ดูแลมาอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ซื้อรถกับทางเพชรยนต์มั่นใจในคุณภาพได้เลย คุณจะได้รถสวยรถเกรด A ไปใช้งานกันแน่นอน ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักหาเก๋โทรหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม เก๋ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะ และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ รถเรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลย มีไฟแนนซ์ให้ลูกค้าเลือก สิบ แห่งเลยนะคะ มากกว่า สิบ แห่งเลย สนใจรถคันนี้นะ สอบถามรายละเอียดที่เก๋ได้เลยนะคะนะคะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เก๋จะมารีวิวรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดคันไหนอีกฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋นะคะ จะมีรถเก๋งราคาพิเศษ แล้วก็ผ่อนสบายๆมาให้ชมกันอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ